และนี่คืองานเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในไทย กว่าจะได้งานนี้ เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ และนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อความแปลกใหม่และน่าจดจำ จากไอเดีย สู่แผนงานจริง และในที่สุด งานจริงก็เกิดขึ้น บรรยากาศที่ทั้งจังหวัดรอคอย นี่คือหนึ่งในไอเดียแปลกใหม่ของเรา ป้ายไม้คำคม AR จากป้ายไม้ธรรมดา ให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ ที่แฝงไปด้วยความขี้เล่น มอบรอยยิ้มให้กับทุกท่าน ทุกป้าย กลายเป็นมุมเช็คอินที่ใครๆก็อยากแชร์ต่อบนโซเชียล นี่คือไอเดียใหม่ที่ทำให้งานนี้แตกต่าง เป็น Talk of the Town งานนี้ไม่ใช่แค่ความสนุก แต่คือวิสัยทัศน์ของเรา ที่จะผลักดันเกษตรกรให้เป็นพลังสำคัญของประเทศ แบรนด์ที่ร่วมกับเรา ได้ทั้งการจดจำ ความเชื่อมโยงกับชุมชน และภาพลักษณ์ที่แข็งแรงในสายตาผู้บริโภค นี่คือ The Farm Festival 2025 ทุกขั้นตอนการทำงาน สร้างงานหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร